สวัสดีค่ะ มาพบกับแอลอีกครั้งนะคะกับ PPS News ค่ะ และ Songkarn ปีใหม่ไทยนี้นะคะ แอลมีคำอวยพรดีๆจากท่านผู้บริหารมาฝากกันค่ะ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนไปเที่ยว Songkarn กันไปฟังกันเลย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้น
ครับในโอกาส Songkarn 2564 นะครับ ก็ถือโอกาส เป็นตัวแทนพวกเราสรงน้ำพระเพื่อความสุขความเจริญของพวกเรานะครับ ก็ขอให้พวกเรามีความสุขความเจริญมีสุขภาพดีทุกๆคนนะครับคิดอะไรสมความปรารถนานะครับ แล้วก็มีโชคดีด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัย นะระวังตัวด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ
ในโอกาสปีใหม่ไทยนะครับ ก็ปีที่แล้วนะครับ เราคงไม่ได้เดินทางไม่ได้กลับไปหาครอบครัววันครอบครัวนะครับ แล้วก็ไม่ได้พักผ่อนกันอย่างที่ควรจะเป็น ปีนี้มีโอกาสนะครับ แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้เดินทางกลับไปบ้านหาผู้ใหญ่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนมีความสุขใช้เวลา นะครับ แต่ว่าอย่าลืมแล้วกันว่าทุกคนต้องปลอดภัยนะครับ ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยทุกคน ขอให้โชคดีทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ Songkarn ปี 2564 นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปไหนเลยครับอย่าหาทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหาทำแล้วมันไม่ใช่ตัวเองคนเดียวที่ลำบากนะครับบริษัทก็ลำบากคนอื่นเพื่อนๆลำบากไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับอย่าหาทำนะครับ
ค่ะสำหรับปีใหม่ไทยนี้นะคะ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ และก็เดินทางปลอดภัยนะคะสำหรับท่านใดที่กลับต่างจังหวัด อย่าลืมนะคะ อย่าไปพื้นที่จุดเสี่ยงนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีๆสำหรับ EP ถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นมีอะไรมาอัปเดตรอติดตามชมได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
เรื่องความรักเราก็ช่ำชองขยัน แต่ว่าเรื่องงานพอเห็นเป็นพุงเขาใส่